สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับปูอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็ปูจะมาอ่านดวงนะคะ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่เกิดราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ประจำเดือนกันยายนค่ะ ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ เพราะว่ามาช้านิดนึงนะคะ เดือนนี้เพราะว่าติดธุระนะคะ โอเคค่ะ มาอ่านดวงกันเลยนะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนกันยายนนะคะชีวิตของคุณนะคะจะเป็นยังไงนะคะ ช่วงนี้นะคะอยากจะอยู่เงียบๆนะคะ อยากจะอยู่นิ่งๆนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีการง้อกันงอนกันนะคะบ่อยนะคะ หรือไม่นะคะบางท่านนะคะอาจจะกำลังมีเขาเรียกว่ามีการแข่งขันนะคะในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะ เหมือนกับลักษณะเหมือนรู้สึกเหนื่อยนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะจริงๆแล้วคุณก็มีคนเข้ามาชอบคุณเนี่ยเยอะแยะมากมายนะคะ แต่คุณไม่ได้สนใจนะคะคุณก็ รักคนที่คุณรักนั่นแหละ แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณอยากจะอยู่นิ่งๆนะคะ ไม่อยากจะทำอะไร ไม่อยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่อยากจะฝืนหรือว่าไม่อยากจะต่อสู้อะไรมันมากมาย แต่ว่ามันก็ต้องทำอะนะคะ มันเหมือนมันรู้สึก จะถามว่าเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยนะสำหรับในเรื่องของความรักนะคะชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วง เดือนนี้นะคะ บางทีนะคะ คุณก็มองว่าการที่คุณจะทำอะไรให้กับคนที่คุณรักเนี่ย บางทีคุณก็ต้องมีการเสแสร้งนะคะไม่ได้แบบพูดออกไปด้วยความจริงใจนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะคะ แต่ก็ยังคง จะต้องง้อกันอยู่นะคะ จะต้อง คือมันพูดไม่ได้นะ มันพูดไม่ออกนะคะ มันเหมือนมันอัดอั้นอยู่ในใจนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ส่วนใหญ่จะออกในเรื่องของความรักนะคะ ของคนรักนะคะ หรือว่า ความรักก็ตามนะคะ ประมาณนั้นนะคะ โอเค ถึงแม้ว่าอยากจะอยู่นิ่งๆ แต่ก็ยังทำอยู่นะคะ ยังทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ คุณกำลังจะทำอะไรสักอย่างแหละ กำลังจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วคุณก็ชอบมันด้วยนะคะ เป็นสิ่งที่คุณชอบนะคะ มันเป็นสิ่งที่ท้าทายนะคะกำลังรอ เขาเรียกว่ากำลังเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ เขาบอกว่าคุณไม่จำเป็นนะคะ ที่ จะทำปัจจุบันเนี่ยด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณอาจจะต้องมีการช่วยเหลือนะคะ ต้องการความช่วยเหลือจากบางคนนะคะ บางสิ่งบางอย่างบางท่านนะคะ ถ้ากำลังจะเริ่มต้นทำอะไรต้องมีคนช่วยนะคะประมาณนั้นนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขมากๆนะคะกับสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่แล้วมันก็ การงานของคุณเนี่ยก็กำลังเจริญเติบโตนะคะประมาณนั้นนะคะแล้วก็ ให้คุณนะคะสัมผัสนะคะในเรื่องของความรู้สึกของคุณนะคะถ้าคุณเขาเรียกว่าเซนส์นะคะบางท่านเนี่ยอาจจะมีเซนส์บางสิ่งบางอย่างนะคะที่มันเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นนะคะคุณมีเซนส์ว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตอะไรประมาณนี้ค่ะให้คุณเชื่อนะคะเขาบอกประมาณนั้นนะคะมันจะทำให้ ชีวิตของคุณเนี่ย safe นะคะ safe จากตรงนั้นนะคะอะไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การงานหรือเรื่องของอุบัติเหตุหรือเรื่องของคนหรือเรื่องของอะไรก็ตามถ้าคุณมีเซนส์อะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณจงเชื่อแล้วก็ save ตรงนั้นไว้นะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันไม่ออกนะคะมันก็ ไม่น่าจะมีปัญหานะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ สิ่งที่คุณ plan ไว้นะคะหรือสิ่งที่คุณกำลังจะทำนะคะมันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็จะ แข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะในเรื่องของธุรกิจหรือว่าในเรื่องของการงานนะคะ มันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มต้นทำด้วยนะคะโอเคค่ะ มันไม่มีอะไรแล้วนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์นะคะในเรื่องของการเงินมันไม่ออกก็แสดงว่าไม่มีปัญหานะคะโอเคส่วนใหญ่จะมีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะของคนรักนะคะแล้วก็ในเรื่องของการงานนี่คือไม่ได้มีปัญหานะคะแต่ว่าอาจจะต้อง ให้คนอื่นช่วยด้วยนะคะมันจะทำให้คุณเนี่ยเจริญเติบโตนะคะในเรื่องของการงานแล้วก็มีความแข็งแรงแล้วก็เจริญก้าวหน้ามากขึ้นนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปูด้วยนะคะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย